สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้สักครู่ครับผม มา เห็นไหม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แป๊บนึงผมขอเชิญนะครับ คุณ ลูกค้าของเราเชิญไปแล้วนะครับบอกเขาด้วยเชิญไปแล้วให้รับเลย นะครับผมวันนี้มีข่าวดีเนาะหลายๆคนที่เข้ามาดูเรานะมีข่าวดีนะครับผมเข้าชัดเจนไหมครับผม ชัดเจนไหม อันนี้ก็เดินเรื่องมาตั้งนานเดี๋ยวให้เจ้าของเรื่องมาพูดกันเองดีกว่าเพราะวันนี้ เรานะครับจะเชิญคุณป้านะครับที่ประเทศไทยนะครับที่บริษัทคุณชัยไทยประตุงเดินเรื่องให้นะครับผม นะครับ มา ไปเชิญไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมเชิญไปแล้วให้รับงานรับด้วยนะครับผม มา ชัดนะครับผม มายัง ฮัลโหลรับด้วยนะครับผมเข้าทาง Facebook ครับผมเชิญไปแล้วครับเมื่อกี้นี้ รับด้วยครับ
อ่า มันเข้าทางไหนคะคุณชัย
เดี๋ยวผมจะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเอางี้ผมจะเข้าขอคุณเข้ามาทางออนไลน์ตอนนี้คุณเข้ามานะที่ทางช่องทาง Facebook ผมแล้วกดตัวรูปภาพคน นะครับโอเคไหมเข้ามาเลยครับผมครับครับครับ
ค่ะ
อ่ะผมเชิญแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะรายงานนะครับเรื่องการเงินต่างๆให้นะครับ แล้วก็ลูกค้าคนนี้นะครับผมก็ มีสามีนะครับ เป็นสามีเป็นอะไรแฟนใช่ไหมที่มีพินัยกรรมให้นะครับแล้วก็ทางเราอ่ะขอขึ้นมาแล้วนะครับผมได้เลย แป๊บนึงนะได้ครับยอมรับนะครับผม โอเคเพิ่มมาละ ลองดีเข้าไหม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม FC ท่านครับผม มาไหมเพิ่มไปแล้วนะครับผม เพิ่มไปแล้ว เข้ามาหรือเปล่า มาไหมมาไหมมาไหม โอเค ไม่เป็นไร สงสัยน้องจะเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีอื่นนะครับผมมา อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยากให้ทุกท่านเห็นหน้าตาน้องนะอ่ะ เพิ่มขอไปละ แต่คงได้นะครับผม เราจะพูดคุยผ่านช่องทาง เพจของเราเลยเชิญนะครับผม หนูจะไลน์แล้วค่ะโอเค เดี๋ยว